ที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรในวันนี้เป็นวันสุดท้าย มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆ และประชาชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด พร้อมใจกันนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆ ไปถวายหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว อาทิ กรมพลาธิการทหารอากาศ คณะศิษย์ศรัทธาหลวงพ่อพระอาจารย์อารยวังโส ประธานสงฆ์วัดป่าอารยวังสาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริษัทบางกอกแลนด์จำกัดมหาชน อิมแพคเมืองทองธานี และบริษัทในเครือ โรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรม จังหวัดชลบุรี โรงเรียนสมปองวิทยานุสรณ์จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนอนุบาลเปล่งประสิทธิ์สายลม มูลนิธิมุจลินนาคราช ชมรมอาสารักษาวังกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนวัดนวลนรดิศ ศูนย์ปฏิบัติจิตย่าขาวท่าแพจังหวัดเลย สมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาแห่งประเทศไทย นายกสมาคมมิตรภาพไทยลาว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ สโมสรโรตารี่ราชบูรณะ คณะอัยการอาวุโส คณะไทยอาสาป้องกันชาติและอาสาสมัครบรรจุถุงยังชีพพระราชทาน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย กลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์ จิตอาสาจังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียน บริษัทสหฟาร์มจำกัดและบริษัทในเครือจังหวัดนครสวรรค์ สมาคมพยาบาลโรคไตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละอ สมาคมอนุบาลศึกษาแห่งประเทศไทย และเทศบาลนครเชียงใหม่ ทั้งนี้นับตั้งแต่สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 จนถึงวันนี้ที่ปิดให้ลงนามถวายพระพรรวมระยะเวลา 47 วัน โดยประชาชนยังสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ได้ทุกวันค่ะ ขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ผ่านระบบออนไลน์ในเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ตลอด 24 ชั่วโมง